คนเกิดวันศุกร์คะมาดูดวงประจำวันนี้กันค่ะ
คนเกิดวันศุกร์คะวันนี้นะคะต้องบอกว่า มันจะเป็นวันที่ คือมันจะเป็นวันที่เหนื่อยยากของคุณสักหน่อยหนึ่งนะคะต้องบอกว่าวันนี้เป็นเรื่องที่ติดขัดมากมายเลยนะคะสิ่งที่คุณคาดหวังจะได้เรื่องข่าวสารดีๆนะคะวันนี้จะยังไม่ได้นะคะทุกอย่างติดขัดไปหมดเลยนะคะบอกยังไงดีล่ะก็บอกไว้เพื่อเตรียมตั้งรับไว้นะคะว่าถ้าคุณคิดว่าวันนี้จะได้อะไรนะคะคิดไว้เลยว่าวันนี้ต้องผิดหวังวันนี้ผิดหวังแล้วคุณจะไม่ต้องผิดหวังไงคะวันนี้ติดขัดไปหมดทุกอย่างนะคะวันนี้ง่ายๆคุณอาจจะไม่สบายก็ได้ไม่ได้ไปทำงานหรืออะไรนะคะบางคนที่รู้จักกันนะคะเขาป่วยเป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้สามารถออกไปทำได้อย่างใจคิดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นกำลังใจให้คนวันศุกร์ค่ะ